สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาประเสริฐดี นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สี่ วันนี้ค่ะได้หยิบยกกวีนิพนธ์เรื่องระหว่างทางกลับบ้านของอังคารจันทาทิพย์มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังด้วยกันค่ะ โดยในตอนที่ Prae เลือกมานะคะ ก็เลือกเป็นตอนของบ้านริมมูลนั่นเอง โดยก่อนที่เราจะไปทราบถึงตัวเนื้อหานะคะ Prae จะขอแบ่งเป็นสาม part ด้วยกัน part ที่หนึ่งก็คือในส่วนของผู้แต่งค่ะ เราจะดูว่าผู้แต่งมีทัศนคติยังไงถึงได้สร้างตัวกวีนิพนธ์เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ สองก็คือในส่วนของเนื้อหานะคะ Prae จะโฟกัสไปที่บ้านริมมูลเป็นหลักนะคะ และในส่วนที่สามก็คือคุณค่าที่เพื่อนๆจะได้รับค่ะว่าอ่านแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง มันสามารถสร้างแง่คิดอย่างไรให้เราบ้างนั่นเองค่ะ ในส่วนแรกที่ Prae จะพูดถึงนะคะ ก็คือเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร รวมไปถึงผู้แต่งเนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ เล่มนี้มีชื่อว่าชุดระหว่างทางกลับบ้านค่ะ เขียนโดยอังคารจันทาทิพย์นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคนแรกค่ะที่เป็นดับเบิลกวีซีไรต์ในประเภทกวีนิพนธ์ค่ะ ซึ่งเล่มแรกนะคะถูกเขียนขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ได้รับรางวัลนะคะ ในเล่มที่มีชื่อว่าหัวใจห้องที่ห้าค่ะ และเล่มปัจจุบันนะคะที่ได้รับรางวัลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเล่มที่มีชื่อว่า ระหว่างทางกลับบ้านนั่นเองค่ะ โดยเล่มแรกนะคะในตัวส่วนของหัวใจห้องที่ห้าเนี่ยจะเป็นการสะท้อนปรากฏการณ์ทางสังคม รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆค่ะ แล้วก็จะพูดถึงในประเด็นของปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ และและในส่วนเล่มที่สองนี้ค่ะ จะพูดถึงเกี่ยวกับบ้าน บ้านในแบบต่างๆ ระหว่างนามธรรมกับรูปธรรมค่ะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ในส่วนของจากที่ได้ฟังบทสัมภาษณ์นะคะ รวมไปถึงไปศึกษาหาเพิ่มเติมมาเนี่ย ก็จะพอทราบว่า คุณอังคารจันทาทิพย์เนี่ยต้องการที่จะนำเสนอในสองรูปแบบเลยก็คือหนึ่ง บ้านที่เรามองเห็นจริงๆ หมายถึงบ้านที่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะ และในส่วนที่สองก็คือบ้านที่หมายถึงครอบครัว ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็ความผูกพันในรูปแบบต่างๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองจินตนาการถึงบ้านในฝันสักหลังหนึ่งนะคะ ในรูปแบบรูปธรรมก่อนนะว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้าง จะต้องใช้ปูน ใช้เสา ใช้หลังคาแบบไหนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบในแบบนามธรรมคือครอบครัวเนี่ย แน่นอนว่าก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่ รวมไปถึงสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวในบ้านหลังนี้ได้ก็คือความรักนั่นเอง ในขณะที่บ้านหลังจริงๆที่เราใช้ยึดเหนี่ยวก็คือปูนที่เราไว้ฉาบทำให้บ้านเนี่ยมันสามารถก่อตั้งอยู่ได้ แต่ในความเป็นจริงของครอบครัวเนี่ยเราต้องใช้ความรัก การเอาใจใส่ เอ่อ รวมไปถึงการที่มีทั้งความทุกข์แล้วก็ความสุขผ่านไปร่วมกัน ทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นนัยยะที่คุณอังคารจันทาทิพย์เนี่ยต้องการสื่อไว้ในเล่มนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อนๆอ่านเข้าไปแล้วเนี่ย จะได้ถึงสองอย่างเลย คือหนึ่งคือบ้านที่เราพบเห็นตามภูมิภาคต่างๆ เหนือใต้ออกตกนะ รวมไปถึงถ้าเกิดในส่วนของบ้านริมมูลเนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่ในเชิงภาคอีสานนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันค่ะว่าบ้านริมมูลที่ Prae ได้เอามานะคะ มันเป็นรูปแบบอย่างไรบ้าง และมีนัยยะอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนเนื้อเรื่องที่ Prae นะคะ ได้ใส่เนื้อหาลงไปใต้คลิปแล้วนะคะ ทุกคนสามารถไปกดอ่านได้ และในครั้งนี้ค่ะ Prae จะเลือกวิเคราะห์โดยภาพรวมนะคะ ในมุมภาพที่เรามองเห็นรวมไปถึงนัยยะที่สื่อถึงค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ ได้อ่านจบแล้วจะพบว่าในส่วนสุดท้ายนะคะ ของบ้านริมมูนเนี่ยจะมีการบอกว่าให้ใครนะคะ โดยมีการเขียนว่าแด่พี่เวิร์นนะคะ ต้นวงศาศิลปินชาวนา คนนี้เนี่ย Prae ได้ไปศึกษามานะคะ ว่ามีชีวิตอยู่จริงๆ เป็นบุคคลหนึ่งที่อาศัยอยู่ในภาคอีสานนะคะ ในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นศิลปินชาวนาหมายถึงว่าอดีตเนี่ยเคยทำอาชีพชาวนา แต่ก็มีความรักในดนตรีแล้วก็เสียงเพลงค่ะ เขาเนี่ยมักจะมาร้องเพลงในร้านเบียร์แห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งก็มีคนรู้จักเขามากพอสมควรค่ะ สามารถไปหาใน YouTube ได้นะคะ เพลงคืนหนาวค่ะ ซึ่ง Prae เองก็ได้ฟังแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะดีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันว่าเขาเขียนถึงบุคคลคนนี้อย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวเนื้อหาที่เขียนถึงค่ะ จะเป็นการมุมมองความทรงจำนะของพี่เวิร์นว่าเขารู้สึกอย่างไร ในการที่เขาจะต้องก้าวเดินออกจากอาชีพเดิมของตัวเองนะคะ ที่เป็นชาวนาที่เคยแค่ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับคู่แม่น้ำมูลมานะคะ เราจะเห็นได้ว่าแม่น้ำมูล ที่กล่าวถึงในบ้านริมมูลเนี่ยไม่ได้ใช้ลอลิงนะ แต่เขาจะใช้นอหนู นอหนูเนี่ยถ้าเกิดไปหาที่แปลความหมายนะคะ จะแปลว่าโคก ซึ่ง เราจะทำให้เรารู้สึกถึงโคกดินนะคะ โคกดิน แล้วยิ่งเรามาอ่านเจอในประโยคที่บอกว่ามือเปื้อนโคลนตีนติดดินคือศิลปะ จะยิ่งทำให้เราเข้าใจว่าแสดงว่าทำอาชีพชาวนานั่นเอง โดย มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับแม่น้ำมูลนั่นเองค่ะ โดยจุดที่ทำให้บุคคลนี้เนี่ยอาจจะต้องออกมาจาก การทำนานะคะ ก็คือเพื่อมาหาเงิน เพื่อมาสานฝันของตนเองที่อยากจะมีบ้านดีๆสักหลังหนึ่ง รถเก๋งสักคันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมมานะคะ จึงได้ใจความแบบนี้ รวมไปถึงการเดินทางข้ามห้วงแม่น้ำมานะคะ เขาจะมักพูดถึงเกี่ยวกับข้ามห้วงน้ำ ข้ามห้วงน้ำ ย้ำสองรอบเลยนะคะ ก็จะหมายถึงการที่เราต้องก้าวออกจากจุดเดิม ก็คือจุดที่สบายใจอยู่หรือที่เราเรียกกันว่า คอมฟอร์ตโซน นะคะ จุดที่ง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก เหมือนมันเป็นแพทเทิร์นในชีวิตอยู่แล้ว เป็นกิจวัตรที่เราต้องทำตลอด แต่พอการที่เราจะต้องข้ามห้วงน้ำเนี่ย ก็คือข้ามจากวิถีชีวิตเดิมๆ เข้าสู่ในเมืองเพื่อหาเงินนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ยากเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อเราก้าวออกมาแล้วเนี่ย เมื่อเราได้ออกมาทำงาน เวลาเราเหนื่อย เวลาเราท้อ เวลาเราเครียดเนี่ย สิ่งแรกที่คนเรามักจะนึกถึงกันก็คือการกลับบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ้านน่ะเป็นที่ที่ให้ความสบายใจ รวมไปถึงการที่เรามีครอบครัวรออยู่ด้วยนั่นเองค่ะ เอ่อ เมื่อเราได้อ่านนะคะ ในตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยจะเป็น ในช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอยากจะกลับบ้านแล้วนะ คิดถึงบ้านถึงจุดๆหนึ่งที่เปลี่ยนความคิดว่าไม่ทำงานในเมืองละ แต่เราจะต้องกลับบ้านนั่นเองค่ะ แต่ในส่วน part แรกที่เราได้อ่านกันไปเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของการมีจิตใจที่มุ่งมั่น ว่าเราจะต้องออกมาจากจุดนั้นนะ คือบ้านเนี่ยมันไม่หายไปไหนหรอก เราออกมาแป๊บเดียวมาทำงานหาเงิน เดี๋ยวสุดท้ายอ่ะเราก็จะได้กลับบ้านหลังนี้ไปเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ เอ่อ โดยถ้าเกิดยิ่งเราไปศึกษาเกี่ยวกับคนคนนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะพบว่าเขาเนี่ยมีอาชีพการทำนาจริงๆนะ ตรงกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือเขามีอาชีพการทำงาน ทำนา เอ่อ หาปลาจากแม่น้ำมูล เลี้ยงสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นอาชีพ เอ่อ วิถีชีวิตที่ค่อนข้างเป็นเกษตรกรเต็มรูปแบบ แต่เขาก็เลือกที่จะมาทำงานนอกเมืองค่ะ เพราะว่าอยากจะมีรถดีๆสักคัน สักคันหนึ่ง อยากจะมีบ้านแบบคนอื่นๆที่แบบมันยิ่งใหญ่กว่าเดิม มันไม่ใช่แบบเดิม มันไม่ใช่บ้านไม้ที่รู้สึกว่าธรรมดา เราอาจจะแบบอยากมีบ้านปูนมากยิ่งขึ้น อยากให้มันดูดีกว่าเดิม แบบนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะมาขุดทองในเมืองเหมือนกับคนอื่นๆนั่นเองค่ะ แต่ว่าพอมาถึงจุดๆหนึ่งที่เขาได้รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันไม่ใช่เงินทองแล้ว เขาต้องการคำว่าบ้าน เขาต้องการกลับไปหาแม่ แม่ของเขา ซึ่งเขาเนี่ยได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาอะเลือกที่จะเดินทางกลับมา เพราะว่าเขาเนี่ยได้เปลี่ยนแนวความคิดแล้วว่าเขาจะกลับมาอยู่กับคนที่เขารักนะ เขาจะกลับมาทำให้มันดีกว่าเดิมในรูปแบบที่ก็สามารถทำได้ในสไตล์ของตัวเองนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือสิ่งที่อังคารจันทราทิพย์นะคะ น่าจะต้องการบอกเล่าถึงประวัติของพี่เวิร์นคนนี้นะคะว่าอาชีพการทำนามันไม่ใช่อาชีพที่แย่นะ เอ่อ ทุกคนต่างก็เคยต้องออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะรู้ค่ะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นบ้านเพียงหลังเดียวและครอบครัวที่ต้องการเรานั่นเองค่ะ หลังจากที่ Prae นะคะได้สรุปความสั้นๆ แล้วก็วิเคราะห์ในภาพรวมเกี่ยวกับตัวบ้านริมมูนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างกล่าวถึงบ้านในหลายนัยยะเลย อย่างที่ Prae ได้กล่าวไปคือบ้านธรรมดาที่เรามองเห็นก็คือบ้านไม้ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำล้อมรอบเนี่ยก็จะรายล้อมไปด้วยสัตว์ที่เราเลี้ยงนาที่เราปลูกแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดเราแบบจินตนาการนะ และในอีกนัยยะหนึ่งในเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็คือเขาต้องการสะท้อนให้เราเห็นว่าบ้านคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด แล้วก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แม้ว่าเราจะเหนื่อยสักแค่ไหนค่ะ การกลับมาทานข้าวที่บ้านกับคนที่เรารักเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดมุ่งหมายที่ดีนั่นเองนั่นนั่นเองค่ะ โดยในส่วนสุดท้ายนะคะที่ Prae จะกล่าวถึงก็คือคุณค่าของกวีนิพนธ์หลังจากที่ Prae นะคะได้อ่านเรื่องบ้านริมมูนค่ะ ในส่วนของบ้านริมมูนนะคะใช้กลวิธีการแต่งก็คือเป็นกลอนแปดนั่นเองค่ะ โดยใช้คำที่ค่อนข้างเรียบง่ายและใช้สัญญาที่เข้าใจง่ายนะคะ ค่อนข้างมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือใช้สิ่งที่ทำให้เราเห็นชัดอย่างเช่นปลาบุ่งทามที่เกิดขึ้นเฉพาะที่ภาคอีสาน แม่น้ำมูลแบบนี้เป็นต้นนะคะ รวมไปถึงการใช้อุปลักษณ์ก็คือมือเปื้อนโคลนตีนติดดินแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เรียกได้ว่าค่อนข้างอ่านง่ายสำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านกวีนิพนธ์นะคะ รวมไปถึงได้สอดแทรกความเป็นอาชีพวัฒนธรรมของคนอีสานเอาไว้ด้วย ว่าเขามีความผูกพันกับแม่น้ำมูลเป็นอย่างมาก รวมไปถึงทำให้เราเห็นความสำคัญของบ้านค่ะ ว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เป็นสิ่งปลูกสร้าง หรือบ้านที่เราเรียกกันว่าครอบครัวเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยคือบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป แต่หนังสือเล่มนี้ค่ะจะทำให้เรากลับมาหวนคิดอีกครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่เราเป็นอยู่มันคือบ้านที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า หรือเป็นบ้านที่เราต้องการเพียงเกิดจากความต้องการเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกคนเองนะคะ ก็น่าจะได้กลับไปคิดทบทวนกันค่ะว่าบ้านที่ตนเองต้องการมันเป็นแบบไหน เป็นบ้านที่มีความสุข เป็นบ้านที่ยังโอบล้อมไปด้วยความรักหรือเปล่านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Prae ก็ขอจบการวิเคราะห์กวีนิพนธ์เรื่องบ้านริมมูนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ